พ่อใหญ่
ยังอีกวัน
ให้ข้อยถามเนี่ย
นั่นมีแนวถามอีกแล้ว แต่ละมือ
ถามจนห้า
เออถามไม่ยังล่ะล่ะ
เจ้ากับแม่ใหญ่เฮ็ดจังได๋คือได้กัน
เอา โอ้ยกับพ่อใหญ่กับแม่
เศร้าเศร้า
ฮะ
มันบอกว่าเป็นยังมาหาบอกให้หลานฟัง
แน่
ขายหน้าขายตาเจ้าเนี่ย
สิเว้าสู่หลานฟัง
ฟังขอสิบอกมันฟัง คือจังซี่ ไม่ไงมึงเนี่ยเราเป็นแม่เลี้ยงบ้านตัว
อืม
แม่เลี้ยงว่า
บ้านเอ้า บอกยังไง โชคดีน้ำบ้าน ว่าคนใจกว้างคนใจกว้าง
โอ้
บ้านเฮานี่ไผสิบ่ได้อย่าว่าแต่บ้านตำบลเฮา
เท้า
สิบอกสู่หลานฟัง มื้อนั้นเป็นบุญ
โอ้ยเนาะ
เขาก็ออกไปทงหน้าหมด
เท้า
พอใหญ่ไปสุดท้ายก็เลยได้ก็เลย
อายหลานอายหลานอายหลาน
บอกสู่หลานฟังมันสิได้ฮู้
อย่าไปเว้าแนวมันบ่ดีเด็กน้อยเขาสิจำ
บอก
อืม
เออไม่ใหญ่แล้วเป็นคนใจดี
เออสั่นไข่ย่องแม่แม่ย่องแม่แม่โว้ยเอาแต่แนวจังสั่นมาเว้าสู่หลาน
เอาหยังละป๋า
ว่าอยากได้กางเกงยีนไปให้หลานสาวจักโตนี่นะ
สิซื้อให้หลานนั่นผู้น้อยผู้ใหญ่ซ้ำใดล่ะ
ห่วยเบิ่งเบิ่งกะซ้ำโตนี่เด้สูงกะซ้ำกันหุ่นซ้ำกันนี่ล่ะน่าสิใส่กันได้นะอยากได้แบบโตใส่อยู่นี่แล้ว
เอากางเกงมือสองกะสิเอาบ่เดี๋ยวนี้ป๋า
มามาถอดให้ซะ
โอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะถอดให้บ่ได้ดอก
ถอดบ่ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวป๋าถอดเองมา
ว้า โอ้ยเนาะเอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ป๋าคันสิถอดเอาเองนั่นพันหนึ่งเด้เอาอยู่บ่
พันหนึ่งกับพันหนึ่งมามักแล้วตัวนี้
เอาอีหลีบ่
ตกลงโอเค
กางเกงเก่าโตละพันหมาละมือนี่เงินมาเงินมา
ว่ายเงินจังได้ยังบ่ได้กางเกงอยู่
เอาถอดเอาเลยสัน
ปาดมาเขาคักแต่ละนี่ตรงไหนกระโดเลมอนพุ่นนะ
เอาคือบ่ดึงลงให้มันสูดแน่คือดึงขึ้นคือเก่าละบัด
กูลืมไป
ลืมหยังล่ะ
กูบ่มีเงิน
เอาห้าเอ้ย
แบตข่อยบ่มีเด้อข่อยโทรบอกซำนี่แหละ
เจ้าเจ้าอยู่หน้าบ่จะไปนอนกับไผ
เอาข่อยก็ไปนอนผู้เดียวข่อยเลยเนาะข่อยสินอนกับไผแหละโอ้ย
ไปนอนนำบ่
บ่บ่ ข่อยสินอนอยู่ผู้เดียวข่อย
เจ้านี่จ้ะตอนเช้าข่อยไปแต่เช้าๆเด้อ
บ่บ่บ่
กินฮอดเลย
อุ้ยบ่ต้องมาคิดฮอดข่อยบ่ต้องมาหักข่อยดอก นอนคนเดียวสาวพรโดยแม่แลนอนอยู่คนเดียวบ่มีไผ อยู่ในกองเพื่องนี่แหละเฮ็ดซุ่มอยู่คนเดียวเนาะ
แหลมทองเอ้ย
อ๋อ
ขั้นพี่ใดกับน้องพ่ออยากจูงแขนเข่าในเงื่อนป้อนไข่หน่วยบางเด้
โอ้ยดีแล้วพี่เอ้ยน้องจะได้กินไข่
อัดประตูข้างนั่นปิดประตูข้างนี่เอาขี่ไรท้าบางได้แหลม
นี่แล้ว มันที่ไปน้ำกันได้ตีมันที่นอนได้ตีเหมือนฉี่วัดขึ้นเท่านั้นแล้ว
อันคนเฮาน่ะคันมีความมักความหักอยู่ใส่มันก็อยู่ได้ตัวแหลมมีทั้งผู้ทั้งเขาก็อยู่ได้ด้วยคันมักกันนั่น
แมนแมนความเธอบานแหละ
อืมว่าแต่ว่าแหลมกูอุกใจเด้
อุกใจหยังพี่
คันกูได้กับมึงลูกออกมาสิเป็นหยังล่ะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยความมั่นใจแน่นอนลูกเขาออกมามันต้องเป็นกิรีด แม่นบ่
มันแม่นหรอกแหลม
เป็นหยัง
ลูกเขาเป็นกิริตเป็นไปบ่ได้
เป็นหยังเจ้าว่า
ไปสังเกตบ้างแล้ว มันต้องเป็นหวกอีอุม
หวกอีอุม สุมันออกขานบอก
มึงเคยเห็นบ่หวกอีอุม
บ่
ตัวไล่ท้องหอน
อย่าบอก
เขาบ่หักเจ้าเจ้ายังไปหัวซ่าเขาอยู่เนาะ ควายสี่ขากินหญ้าและเฮ็ดหน้าควายสองขากินน้ำตาและเฮ็ดใจ
มึงสอนกูเป็นบอสบา มึงสอนกูเป็นบอนำนายอย่างมึงอะกูบ่มีวันหักบ่มีวันเอามาเฮ็ดเมีย
สบาหูโตว่าสบาบ่งาม ถ้าเอาหน้าตาสบาไปสู่กับเขาสบาบ่สู้ดอกแต่ถ้าเอาใจสบานี่สบามีก่อนเลย